ลอยหน้าเครียเอง
มารถตามหม
เจอเนาะ ฮะ
มารถตามหมยังจะว่าชูนมา
เจ้าข้างนอกเจ้าจะนุ่งไง
ไม่ใช่กันนะ
นอนตัวท้ายทอดทอดทาง
แต่ทอดทอดนะ
เกนองซ่อมแข่งซ่อมเริ่มมานู่ ช่างตู้บางเคยลงไปตู้
โอ้ย
โตที่เราวันนั้นพวกนู้ เออ อาจารย์นั่นอาจารย์นั่นอาจารย์ต้อง อาจารย์อาจารย์นี่เราจะยาสบันโตไปยายเมีย เพราะว่าบอลงเต้าไอ้ที่ ปนังตูนะโอ้เขาโอ้ไม่ใช่เขาจะไอ <coughs> เขาจะนั่นน่ะ เขาจะไอ้นั่นน่ะ ทำไมไม่ทำคลิปหลังเล่นนะจับร้านนี้ลงไปเอง
เรื่องตังเวง นี่ว่าอ๋อ
อะไรนะ
แบตเตอรี่แบตหมด
อือฮึโทรศัพท์ต้อง
มันตั้งใจ
ต้องนั่น ฮะ ทำมาคลิปหน่อยเรื่องนี้น่าน่ากันหน่อย
เลยก็แบตเตอรี่
พี่จะไปถ่ายอันนั้นเขาเขากำลังอันจะรามันเร เขาจะซ้อมน่ะ เขาจะซ้อมจ้ะเขาจะซ้อมรามันเรเนาะ
เนี่ย
ทีนี้คือรับประกันวันนี้น่ะไม่มีเอ่อ
ไม่มีรู้
เนื้อเนื้อเนื้อสัตว์ข้างเคียงนู่นนั่งบนโต๊ะนี่เลยจ้ะ
ไม่ไม่จะนั่งข้างล่าง
มันจะนั่งสบายอันนั้นแหละ
จะจะนั่งชาร์จแบต
เหรอใช่เลยอ่ะชาร์จไปได้เลย
เหลือ
ไอ้
สิบเปอร์เซ็นต์
นั่นเห็นไหมล่ะเอาเอาถอดนี้ออกอันตัวเล็กน่ะ
เครื่องปั่นใช่ป่ะ
ครับอันนี้มา
อ๋อโอเค
อันนี้อะไรนี่พัดลมจ้ะ
ไหน
เสียบเลยจ้ะเสียบเลย เสียบจะได้ไหมโอเค นั่นแหละ
อ๋อเขามีเรืออันเรนั่นแหละเห็นเห็นพี่ทำในในนั้นอยู่อยู่ในนั้นอยู่เห็นอยู่
เขาจะซ้อม เออนะพี่ลงตอนนั้นน่ะตอนเมื่อเมื่อนั้นน่ะ
อืม
พันจันแล้วพี่จะให้กินอันนั้นนมจีนอร่อยอร่อยจริงๆไอ้นมจีนน้ำยาปลาช่อนกินไหมปลาช่อนน่ะ
อ๋อ กินสิ
นั่นแหละ
หนูปลาอยู่หลังรถไม่ใช่วิ่งอยู่หลังบ้านแล้วมั้ง
ปลากินได้อยู่
ฮะ
หลังรถ
เรื่องนี้ไอ้ใส่อะไรใส่อะไรไว้
ใส่ถุงใส่
กระดาษทิชชู่
ใส่ถุง
ถุง
ไอ้น้อยก็จับให้เหรอ
พี่อัน
ไอไอแฟนไอ้น้อยนะจับให้
พี่ เหรอ
เออจับให้เต็มเลยแล้วปลาเยอะเลยหมอ
น่าจะทำ YouTube ไปทำสักคลิปไปยังดีสักสั้นๆนะบอกพี่บอกแล้วเริ่มดีที่สุด
สั่งเถอะ
แล้ว
แล้วพี่ถ่ายถ่ายคลิปไว้น่ะ
เขาไม่ได้อัดเลย
โทรศัพท์ฉันหมดแบตหมด
พี่อุตส่าห์สั่งว่า
อะไรเองแนวที่ชาร์จมาเปล่า
พี่พี่อุตส่าห์
ไม่ได้ชาร์จแล้ว
พี่อุตส่าห์สั่งว่าเออคือไม่ได้สั่งคือ
เออเขาได้ปลา
เห็นปุ๊บน่ะมันน่าได้สักแปดนาทีอะไรก็ได้มาลงลงพี่บอก
ก็นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เหมาะมากเลยจริงๆก็นั่นแหละบอกพี่
ลงเล่นๆไปก็ไม่ลง
ลงเขาก็เขาก็ถ่ายอยู่ที่ว่ากำลังสูบนะแต่ว่าเขา
พยายาม พี่พยายามให้ให้
เหรอ
เขาไม่ได้ถ่าย
ทำน่ะ
มันสั้นเหรอ
นิ่งๆไม่รู้ดิไปดูก่อน
อืม พี่พยายามให้ให้ทำ
ที่ต้นจะนมเบง ไปโทรไกลกัน
พี่พยายามให้ทำอยากจะให้แบบ
ถ่ายถ่ายมันไม่เวียงอ่ะมันมันมันกี่นาทีวะ
ครับ เออแบบถ่ายธรรมชาติดีที่สุดเลยท่านอาจารย์แล้วพี่เอาน้ำยาใส่ให้มา พี่จะพี่อยากให้ทำแล้วมันเหมือนแบบเลี้ยงช่องเลี้ยง
ไม่ถึงนาทีอยู่ดีอ่ะ
นะ
ไม่ถึง
เรา
ไปไหน
นาที
ทำเป็นแนวนอนยาวไปเลยเออเออทำเป็นประมาณแปดนาทีเก้านาทีอะไรก็ได้
ดะดะนมเบงด้วย
ไม่ถึงนาทีอยู่ดี
เออทำแล้วก็ลง
ทำได้อยู่
ลงลงไว้เห็นไหมยอดนั้นก็ไอ้คลิปสั้นอ่ะไอ้
บอก
ลงไป
พวกพูดดัมเบิลก็ได้แต่ว่าอยากให้ทำเป็นอ่านั่นอ่ะเป็นคลิปที่มาตรฐานไปแล้วเราจะได้ชั่วโมงเร็วๆด้วยน่ะ
ฮะ
บอก
เออมันสมมติแล้วมันทันคน
แต่แต่ตัวนี้เนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยปอทำคลิปไอ้ที่ว่าหุงข้าว
มาพอ
นั่งหุง
อะไรก็
กันค่อยเติม
ข้าว
ทำไป
เดี๋ยวค่อยเติมเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเติมมันจะไม่หมด
แล้ว
เอามาทำอาจารย์ทำไมพี่ไม่ได้กินแต่พี่ให้พวกนี้กินมีคนกินอ่าไอ้นั่นกินหมดคนเดียวตั้ง ตั้งนั่นอ่ะ อร่อยมากมาเลยที่ทำอันเนี้ยพี่ปณีตทำอย่างดีเลยทำแบบ
แน่
อืม จริง ทำอย่าง
ไป
มีผู้ช่วยทำช่วยเป็นผู้ช่วยพี่ด้วยอันนี้ใช่ไหม โทษนะพี่ขออ้อมอ้อมด้านหลังนะ
ไปช่วยผู้ใหญ่บ้านบ่
อาก๊อตมันถามเขาว่าแล้วทำไมไม่เห็นเพื่อนในลานทรายเลยสักคนเลยเขาบอกเขามากับไอ้พันกับมากับไอ้น้อยไม่เห็นคุยกันเลย
นั่น
ไม่เห็นคุยอะไร
ที่จริงถ่ายแบบ
ไม่เห็นเคยคุยกันเลย
ไม่ไม่ไม่แต่ว่า
ถ่ายแบบ
ไม่
ไม่เห็น
ธรรมชาติธรรมชาติดี
เออไม่เห็นเขาเองเคยคุยกันเลย
เสียดายครูครูวิไลไม่น่าเนาะเสียดายครูวิไล
ฮะ មានគ្រឿង ស្រីខ្លះ
ทำไม
แล้วตกลงที่หมายเยอะขนาดนี้เอาค่อยเติมผ่าน
คุณวิไลคุณวิไลไปไหน
เขาเขาไปงานศพพ่อ
เนาะ អញបានទៅ យកគ្រឿង
อ๋ออ๋อ
พ่อตาเขา
ស្លណា តែដេញ គោចូលក្រល
ใช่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 
เดี๋ยวค่อยเติมให้นี่เดี๋ยว
สอบเธอ
<laughs> បាក់ ស៊ីផងណារែង អើវិញក្រៅទៅស្លគ្រប់ទូនឯងទៅ មិនតែស្លចុះកាយយ៉ាណាអញរកគ្រឿងគ្រប់ទេ
กินข้างล่างก็ได้น้ำสะดวก
อ๋อขอบคุณ
ที่ที่
โอ้
ค่ะพี่
ให้น้อยเผื่อค่อยเติม
เอ็งดูแลเกลอเด้อเอ็งดูแล
เผื่อเติมใช่
เอา
เวียอย่างไร
ไหมคะ
ใช่
ในบ้านตุปเตียสันเต็กประปนกี
นู่นผักอยู่บนโต๊ะสุพรรณน่ะไอ้คนหนึ่งนั่งคนนั่งบนเอา
<laughs> อย่างนี้แหละ
ก็นั่นแหละคือ
เอ็งดูแลគ្នា សិនเด้อ
คือการที่ทำแบบมันเป็นแบบลักษณะสไตล์ลูกทุ่งอย่างเงี้ย
บะระ
ชอบ
แล้วก็นั่นแหละพี่ต้องพยายามแบบคงได้หลายๆคลิปคือทำ
เมน
เหรอ
ทำไป
เมนจ่อ
จริงคือคือในเมื่อเห็นไหมพี่ลง
ไม่ใช่อะไรแบตเราเหลือน้อยไงแล้วไม่กล้าถ่าย
เออนั่นน่ะสิพี่พี่เห็น คือเจตนาอยากให้ได้น่ะ
ใช่ไหมอืม
นั่นแหละอืม
No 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 โอเคโอเคจ่อ
ชิมดูสิอร่อยไหมเอาช้อนด้วยพันหนึ่ง เห็นไหมน่ะ
ใครปันไปไหนน้อยบอก
อร่อยแน่นอนเลยได้หมดอ่ะนี่เอา
โอ้ยเออ
มันโทรหาเหรอ
เอาส้มเอาส้มก็ได้ส้มแทนอันนี้มีผัก
ไม่ มันบอกว่าปลาใส่จะไม่ได้แกงแล้ว
คือ
ทำไม ไม่มีเครื่อง
มีแต่มดแดงเนาะ
กินหมด น่าจะอร่อยเนาะ
แกไปจับมดแดงมาได้แล้วตัว
อืม
ให้ เห็นไหมแบบพวกเราน่ะสนิทกันดีกันได้เด็กเอียของเยืองนะแม่นน่ะนั่นแหละ
ก็เอาแต่มดแดงไปไง
แน่แปลถึงว่าทำไม
อ้าวจริง
มันก็เอา
มาอยู่บ้านทำไมแบบมาตั้งนานแล้วนะ
ๆนั่นแหละ อืม
มันก็เอามดแดงไปไง
ใช่ไหมแปลมาบ้าน มาบ้านตั้งกี่ปีกี่ปีแล้วทีนี้กลายเป็นว่าเราก็ไม่เคยไปไหนเลยนะบอกไม่เคยไปไหนไม่เคยออกจากบ้าน
ก็นี่บอกเพื่อนๆกันเทเนาะ
เพิ่งครั้งแรกเนี่ยเนี่ยปีนี้แหละเนี่ยเพราะว่า
ถ้าเราทำแบบนี้ได้น่ะ
แทะเลย
เพราะว่าปีนี้ไอ้พวกนี้มันไปไอ้นี่กันไงมันไปงานวันวันขึ้นบ้านไปเจอกัน
อืมไปเจอกันเนาะแป๋ว
พี่
ก็เลยกลายเป็น
ไปเจอกันโดยบังเอิญ
เดี๋ยว
ไม่รู้เลยว่ามีเพื่อนที่นี่
ไล่ฟัง ตามองจะเข้าทางนี้เมื่อกี้เมื่อกี้กับกับกับโดนแล้วเมื่อกี้น่ะคือพี่จะทำงี้ไงจะเข้าไป จริงเมื่อกี้น่ะเออเมื่อกี้ลืมบังกระจกอยู่ข้างหลัง
ดีนะ เออนะไม่งั้นน่ะเปิดมาตั้งนานแล้วถ้ารู้ว่าเพื่อนอยู่ที่เนี่ยเพราะว่าเปิดมาบ้าน
จริง คือ คือพี่น่ะไม่พี่แต่ก็คือเพื่อนไงเอาไง
บ่อยมาก เพราะว่ามาบ่อยมากมาจนแบบว่า
เนาะ
แต่เขาไม่เคยไปไหนจนจนกลายเป็นแบบว่ามาบ้านทำไมฉันไม่รู้จักใครเลยไม่ได้ไปไหนเลยอ่ะ
แต่เพื่อนเพื่อนเพื่อนรุ่นเดียวกันเรื่องมากมายไก่กองเนาะ
เออ จะรอจะรอแต่ใครมารู้ไหมจะรอแต่แอนมา
แอนอะไรเหรอ
จะรอแต่อยู่บ้านเฉนียง
พี่แอนต้องผสมเหรอ
ไม่ใช่แอนบ้านเฉนียง
นี่อีนั่นมันไปจังหวัดประเทศลาวนะโยกุศรีสะเกษอ่ะ ไปบ้านอมรากากี
อืม
อืม
เออมันลงคลิปอยู่เอ้าพวกโยโกะมันอุตส่าห์ไปสนิชมแบบดังอินามราดังอันกินอันนี้เด้อกิน
อ๋อ เอาค่ะ
กินแตงน่ะไม่ต้องปอกเปลือกก็ได้หั่นเคี่ยวเคี่ยวใส่เป็นไงชิมดูสิคำหนึ่งปลาช่อนนะ
หนอ
อร่อยเนาะ
อืม
เห็นไหมล่ะฝีมือพี่ทำ
ยังไงยังไง
ง่ายเนาะ กินไปเลย ผัก ที่ตั้งใจทำมากเลยแบบแล้วก็คือ
ดูน่ะเขาขนาดเขามีธุระไปที่อื่นมาเขากลับมาเขายังมาทำ
จริงเป็นเป็นคนที่
ให้เรากินอ่ะ
จะทำอะไรไว้
เป็นคนที่เอ่อทำอะไรแบบคือเหมือนเหมือน step วางไว้เนาะ
อ๋อแต่ว่าตัวเองไอ้นัดเขาไว้แล้วใช่ไหมว่าวันนี้เราจะมา
ไม่ไม่ไม่ใช่นั้นหรอกคือคือคือพี่ถ้าถ้าตั้งใจไว้แบบ
ใช่
จะทำกินอะไร
เหรอ
เหมือนว่ารู้รู้กันอยู่อะไรเงี้ยแบบว่าคือเดี๋ยวเดี๋ยวพอหกโมง
อืม แล้วเขาซ้อมกันถึงกี่โมงล่ะพี่
ดึกนั่นแหละ พี่เรียนพี่ได้หลายคลิปเหมือนกันพี่ก็โอเค
แต่แต่ไม่ใช่อะไรเพราะว่าเดี๋ยวน่ะคนแก่ต้องต้องเอาข้าวให้กินตอนเย็นก็เลยว่าเออใช่ไหม
ก็นั่นแหละสิพี่ถึงบอกว่าถึงบอกว่าดีแล้วดีแล้วมาช่วงนี้ระหว่างนี้เนี่ยมันห้าโมงกว่ากว่า
ใช่ช่วงนี้ก็อืมพอหัวค่ำก็คือต้อง
นั่นแหละพวกเราคบนับถือกันไว้เป็นเพื่อนกันตลอดตลอดไป
ไม่ใช่เขากินข้าวหรือเปล่า
ไม่เสียหายเลยชอบตัวชอบตัว
อ้าวจริงๆพี่บอก โอ้
แบบมาบ้านแล้วแบบได้มาอย่างนี้ปะชอบตัว
แล้วปกติพี่ก็ไม่ว่าสนิทสนิทมีพี่สนิทรุ่นนี้มากกว่าเพื่อนนะ
แม่งจะไป ทำกับข้าวตา
เนาะ
เออแล้วหลังญาติกันด้วย
เดี๋ยวผ้าป่าก็เดี๋ยวจะมาเที่ยว
รุ่นอื่นพี่ไม่ได้ไปคลุกคลีเท่าไหร่หรอกนะ อย่างอายอดก็หลานคุณอะไรก็นับถือกันอันนี้ก็คือไม่แต่ไม่แต่ใหญ่น้อยก็หลานถ้าไล่ไล่ตามลำดับญาตินะก็คือพี่น้องกัน
อืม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 
แล้วไอ้ปู้ก็ได้อะไรไอ้จงมันนะกับใดเครือผูกพันเครือญาติกันน่ะนะ <laughs> รุ่นเขาน่ะรุ่นรุ่นทีมเนี่ยรุ่นรุ่นเท่าไหร่นะรุ่นที่เท่าไหร่ยังไงนะเรียกอะไรปอทอะไรนะ
จนแน่
ทอปอปริงไอ้ไอ้รุ่นเนี้ยรุ่นของพวกเธอน่ะพัน
อืม แต่รุ่นนี้ก็เป็นลำตาเยอะ
อ่า นั่นแหละเนาะ สนุกไหมไปที่ทุ่งนาวันนี้น่ะ
สนุกสิ
นั่นน่ะสิได้บรรยากาศดีๆด้วยเนาะ
คืออ่านว่าคลิปมาฝากเพื่อนๆเลย
แล้วเออได้ได้ได้คลิปมาฝากเพื่อน
พี่ต้องบอกว่า พี่เห็นเมื่อกี้ประเทศเขาลงเขาจับปลาแล้วเขาลงเขาบอกว่าได้
ไม่เห็นได้คุยกันเลยเหรอ
ๆโอเค
แล้วนะบอกงั้นอ่ะเขาเขามาโชว์บอกแต่จำได้เด้อพอไปที่
ลืมถ่ายตอน น่าจะถ่ายตอนชนแก้วกันหน่อยเนาะ
คือทุกบรรยากาศน่ะ
เนาะ
อืม
มันเป็น
อืม
ลืมเนาะ
บรรยากาศที่ทุ่งนาไงซึ่งบอกพี่บอกว่าดีแล้วดีแล้วที่ทำที่ทำได้แล้วมั้งเรื่องในใจอยู่อันนี้เห็นไหม
จะได้
แล้วภาพที่สุบันถ่ายให้สวยทั้งนั้นเลยที่เราลงอ่ะ
เออสวยเนาะ
สวยทั้งนั้นเลยภาพสวยมากเลยอ่ะ
นั่นแหละเห็นไหมบอก
ไม่แต่งมันได้
แสงมันได้พอดีเลยแสงสวยมากเลย
อืม จริงเลยเสียดายจังที่นะบอก
แบบอย่าอ๋อ
อืม
อืม
มึงไอ้เจ้าเจ้าผมเต่า
อืมกับแบตหมด
ก็กลับมาก็ทำเนี่ยเลย
บอกที่ตอนมองแมนเป็นไงแน่
ทำเออ
แบบนี้
กลับมาถึงเราก็ทำนมจีนอะไรต่างๆปรุงเครื่องทำเองทุกอย่างกับไอ้เขียวน่ะไม่ กับสองคนนั้นที่ทำปลาซื้อปลาสามมาสองตัวไม่เช้า
แล้วเมื่อกี้เห็นหลานที่ว่าลูกตะเชิญขี่มอเตอร์ไซค์
นั่นแหละมันมาช่วยทำ
นั่นแหละ
บอ
เอาให้ไปแล้วถุงถุงถุงหนึ่งกับนมจีน
อืม
นั่นแหละมาช่วยทำแล้วก็มะพร้าวสดนะไม่ได้มะพร้าวกะทินะ เอามะพร้าวลูกเลย
อืม อืม
ขูดเองนี่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยนี่มันเลยขึ้น
อาเกย
ขูดเองทำเองหมดเลย ว่างๆแล้วค่อยผ่านพี่ก็ผ่านไปบ้านอบตบ่อยนั่นน่ะไอ้ครูอะไรบอกว่า อยู่อยู่อยู่หน้าวัดไง
อยู่ฝั่งนู้นเด้อ
เขาเขาดีใจตัวก็บอกตอนแรกนะไอ้พี่พี่แกล้งส่งไปเอ้าเปลมามามาบ้านมาไอ้เปลมาบ้านนะได้ไง
อยู่ฝั่งไหนแปลว หน้าวัดไม่ใช่วัด วัดโพบอก
วัดวัดโพวัด
วัดบ้านบะนั่นแหละแต่
เออ
บ้านแหละ
ว่าแต่ว่าประตูมันอยู่ฝั่งนู้นมันมีประตูใหญ่แล้วก็โค้งโค้งประตูไปทางเนี้ย
นี่พี่ต้องการเผ็ด อืม
โค้งประตูไปทางเนี้ยบ้านเขาจะอยู่มุมประตูอยู่ฝั่งนี้ของวัดเลย
ครูไลเพิ่นเพิ่นถามนะเอ้าไอ้แป๋ว
อ๋อใช่บอกเข้าไปคอมเมนต์
นั่นแหละมาบ้านนาได้ไงบอกเราก็เราเป็นเพื่อนสนิทกันเลยสถานะนั่นแหละดีใจมากเลยยิ่งบอกว่าเรื่องวิไลนะคือ
บอ
อ้าวก็ก็ก็พี่กับ
ใช่เพราะแบบไปคอมเมนต์ตัวเองตัวเองที่ที่พี่ลงอะไรที่ว่าทำกับข้าวน่ะแล้วทีนี้แบบไปคอมเมนต์แล้วไอ้วิไลมันคอมเมนต์เข้ามาพอดีไงเออไอ้แบบมันคอมเมนต์ของพี่ก็ได้ไงวะ
อืม อืม มันเจอเต้วิไล นั่นแหละ สนิททั้งหมดแหละก็คือสนิทกันแหละคลิปกรุ๊ปกรุ๊ปนี้อะเนาะสนิท
เออแล้วกลายเป็นว่ารุ่นพี่พี่ก็สนิทหมดเลยอ่ะ
ก็ทุกคนน่ะเฉพาะกลุ่มนี้นะเพราะรุ่นนี้เออ
เย้ ชอบเติม
รุ่นรุ่นอื่นไม่ค่อยสนิทเห็นไหม ไม่รู้เป็นไรกับกับรุ่นของวิไลน่ะอืมอืมนั่นแหละ
เออ เนาะ ดีแล้วดีแล้ว
แล้วก็รุ่นมาสนิทกับแป๊วอีกดู
แล้วกลายเป็นมาสนิทมีแต่คนบ้านปรีงเลยทีเนี้ย
ใช่ดีแล้วดีแล้วเนาะ
ไม่น่าเชื่อเพราะว่าแต่ก่อนตอนอาจจะคบแต่คนบ้านเฉนียง
เหรอ
เพราะว่าเพื่อนสนิทอยู่บ้านเฉนียงหมดเลยเออ
มันเยอะมันเยอะใช่ไหมล่ะ
แล้วก็ว่าบ้านปรีน่ะคือว่าเหมือนมีความรู้สึกว่ามันไกลไงตอนสมัยเรียนน่ะ
เออมันห่างไปหน่อยเออใช่มันเหมือนว่าห่าง
ตอนตอนปั่นจักรยานมันไปไกลอ่ะแต่บ้านเฉนียงมันปั่นถึงกันได้ไงแต่
อืม แต่ที่ไหนได้
ที่ไหนได้
รักจากโนรถเอง
อ๋อเหรอ
อะไรอะไรนะ อะไร
ไม่แต่พี่ดีใจนะพวกเราสนิทแบบนี้แหละคือสามารถแบบเหมือนบางเรื่องคือแปลบางเรื่องคุยกันได้ไงนะแม่น่ะเหรอเพื่อนเก่าอยู่บ้านนั่นเหรอพูดไปเถอะอะไรหรอกคุยคำๆกันกันเรา
เราเหมือนมันไอจิมอะ มันเจอแฟนเก่าเขาเราก็หัวเราะ
แฟนเก่าใคร
จากที่
กับวิไล
อ๋อเหรออยู่บ้านเฉนียงเหรอใครวะ
เห็นไหมไอจิมอะ
อาจิมกับคนบ้านบะคนบ้านบะ
เออมัน แต่ก่อนมันเคยรักกันวิไล
อ๋อ
รักกันนั่นแหละแต่ว่าไอ้ไอ้วิไลมักพูดถึงบ่อยนะ
เป็นไงสภานายอิ่มอร่อยไหม ดูเห็นแปลไหมอร่อย
เออคุณบอกเขาบอกว่า
เห็นไหมว่าอร่อยไม่ไม่ไม่เผ็ดเนาะ
เขาบอกว่า เขาบอกว่างานนี้ต้องชวนจิมมาด้วยนะ
เอ้ยไม่ไม่ไม่เผ็ดเนาะ
ไม่เผ็ดพอดีกำลังดีเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวจะไปลากมันไอ้จิมอะ
เห็นไหม
เขาไปหาแม่มันแล้ว
มันจำพวกนั้นได้อยู่
แล้วมากินน้ำจิ้มเขาก่อนวะ ก่อน มากินน้ำจิ้ม
โม
แต่ปลาก็สดด้วยปลาก็สดด้วยแล้วก็มันสดทุกอย่างนะปลาไม่ได้ค้างไงแล้วก็ทำไม่ไม่คาวใช่ไหมสะอาดเนาะ
เนาะ อืม
ไม่คาวหรอกอืม กินแล้วแบบฟันกินแล้วหมดแล้วจานหนึ่งน่ะเมื่อกี้ใส่เยอะพี่แบ่งให้ใส่ทีละ มาแล้ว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  ไหมรอตั้งนานเข้ามานี่เลยเข้ามาเข้ามา
โอ้
นอนบนซีนไปซัน ไม่ต้องกินต้องกินเอาตังค์ไปด้วยมาตังค์อันนี้ก็เพื่อนกันอันนี้ก็เพื่อนพี่นี่
เอ้ยกินจะไปมอย เอ้ยกินจะไปมอย
ใครขับรถมา
นี่อันนี้ก็เพื่อนพี่น่ะ
สวัสดีค่ะเอามาเท่าไหร่
บะ
สมบัติ
จ้าเดี๋ยวโมยุโม
นี่เพื่อนวิไล
ฮะ
เพื่อนไม่ไรเพื่อนพัน
เพื่อนพี่วิไล
บอก
รุ่นเดียวกับพันรุ่นเดียวกับน้อยรุ่นเดียวกับ
อืม
น่า
วิไล
น่าคุณคุณไม่ได้เอาเอา
เดี๋ยวมาซีซั่นเอง
ไม่ทำกับข้าวอยู่ไปเต้นพลังโอ้ย
มือ
เนี่ย
โดไม่นโมปเจตเมียนสันหูนายเฮียนโตเต้แม่จุนนายหลับเตียสัน
เจ้าหอยเนี่ย
จะจุนกินหลับเตียนก็ไล่ สลาจะอังจรูนะคือ
เจ้าเอาเอาอันเดียวพอ
เราทำโมแน่อยู่ โอ้ยจะเอาไปทำไม
เอาไม่ได้เอาอันเดียว
ไม่ได้เอาไป
เย้เอา
บ้องจะมาโทษไอ้พาวนี่
แต่หม้อเลี้ยงเจ้าให้เพื่อนฝูง
โมลี่
มาเล่น
มามาเล่นเฉยๆ
มานั่งก่อนกิน
จ้ามาเล่นเฉย
ไม่กินกันไม่
มาเอาตาเอา
ๆมา
กินก่อนสิกินก่อน
มาจากสระปลาของไอ้น้อย
เดี๋ยวเอาไปมาดีกว่าตักให้ใหม่
ไอ้เธออยู่ตรงพระบอก
ทุสระ
ถูกสระ
บอก
ยังไม่เสร็จทียังถูไม่เสร็จที
ค่าอะไร
น้องหนุ่มเวง
ไม่ได้เอา
มันเยอะอย่างหน้าโต
เอา
ติงมาอ้อยเกิด
นี่ตักไปใหม่กัน
มาทีไรก็มีแต่คนเอานมเบงมาให้ทุกทีเลยเนาะ
หยิบ สั่งก็ไปยี่ที
บ้องบ้องเราทำมาบ้านเราแทนพอละอยู่อยู่ใกล้บ้าน
อยู่คุ้มวัดอยู่ติดวัดเลย
โทรศัพท์เราบอก
ให้มาแกะให้ใหม่ให้ใหม่
อยู่ใกล้พ่อไอ้ติ๋มไอ้ต้อมไหม
อยู่หน้าบ้านไอ้ติ๋มเลย
ฮัลโหล
หน้าบ้านติ๋มบอก
ได้ไก่จบกี่ห้อย
หน้าบ้านคุณติ๋มเลย
จบกี่ห้อย
อันนี้เหรอ
อันนี้
อยู่ตรงมุมนี้หรือเปล่ามุมอยู่นี่ใช่ไหม
มุมนั้นเลย เมน
ไอ้ไม่ได้
กระทู้ดิเจ้านี่
เอ
อ้าวแล้วมุมนี้
เป็นรู
อันนี้สี่แยกเนาะ
ใช่ที่บ้านติ๋มอยู่มุมนี้วัดประตูตรงนี้
ตรงนี้สี่แยกเนาะแล้วตรงนี้ประตูอ่ะอันสี่
ประตูวัดอ่าประตูวัด
มันไม่ใช่สี่แยกนี่สามแยกเออ
มันเป็นสามแยก วัดวัดวัดอยู่ตรงนี้แล้วก็ติ๋มอยู่ตรงนี้
ดีใจจน รู้จักกันอ่ะ
แล้วแล้วพี่ตรงไหนอะ
หัวมุมอยู่ตรงนี้เลยหัวมุมนี้เลยมุมนี้เลย
แล้วก็จะเป็นซอยคอนกรีตไปใช่ไหม
เป็นซอยเข้าไปร้านค้าใช
บ๊ายบายอ้อย่
ไปบ้านแอปเปิลไอ้ต้อมใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า
แต่ว่าพี่อยู่ตรงมุมใช่ไหมอ๋อ
วิเพนว่านวลมีจรันแต่ปีนี้นวลอยู่จะว่าง
อ้าวแล้วบางจอไม่ใช่ไม่ใช่มีแฟนที่เป็นครูด้วยเหรอ
ไม่เคยเป็นครูเขาก็ดูว่าเราเหมือนเป็นครูนั่นแหละแต่เราไม่ใช่ครู
เอาไปบ้านเนี่ย
เอ้าเหรอแล้วพี่ทำอะไรอะทุกวันนะ
อือ อือเป็นคนขายของ
คืออะไร
เอ
<laughs> เป็นแม่ค้า
อพี่อะไรแม่ค้าอะไรดี
ก็เนี่ยประสิทธิ์คุ้นเคยกับพวกเราดีใจเนาะน้องเหย
ไม่ได้เอาไปเอามาให้
แต่นั้นก็เอาเอาไปอันเอาไปหนึ่งเลยเพราะถ้า
ไม่เอาแต่น้ำยาไปก็ได้
จะกินอะไรพยายามมีน้ำจีนไม่ได้แต่
โอ้ยหนูเข้าท่าตูมทุกวัน
อยู่ตัวซี่ก็ได้อันนี้ไม่ต้องเอาไว้หรอก
เดี๋ยวหนูจะแอบกี้นี่นะเจ้า
ลูกมีแล้ว
เมื่อเป็นสี่หอย
มีซี่เฮ้ยจีใหม่
ไอ้หน้าบัตรหกบัตรหมื่น
มีใหม่
โม่ แปลวไหม
บอก
อันนี้
ตาแปลวมา
นั่งตัวนี้อันนี้อันนี้เอาไป
ทุตราเตโม
ปลาไตรอ่ะเจ้าได้ปลาไหมล่ะพี่
นุ่งที่ได้ไตรอจรันดาตะเกียว
มาอู้ดูปลาอยู่หลังรถเลยเต็ม
โอ้กีดาออยลือรถยาตะเวนนอกหนุ่งรถเลยเด้อ
แต่นอกเลยใน